ทุกคนครับ ตอนนี้ในว่านอยู่ที่หอประชุมมหาลัยเชียงใหม่ครับ ซึ่งตอนนี้เขามีการจัดนิทรรศการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับ หกสิบ ปีมช หรือว่า หก ทศวรรษมช ครับ เดี๋ยวให้ดูดีกว่าว่ามีการจัดงานอะไรมั่ง ไม่ได้มีแค่หอประชุมนะ มีทางฝั่งในมอด้วยนะครับอ่ะบรรยากาศก็ประมาณนี้แล้วกันครับ ไปดูครับ รายที่สำคัญอย่างหนึ่งที่อยากจะเชิญชวนทุกคนมาดูนั่นก็คือวิดีโอครับวิดีโอ presentation วิดีทัศน์ในงานที่พูดถึง หก ทศวรรษมชเนี่ยแบ่งเป็นทีละทศวรรษทศวรรษเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งความภูมิใจของเชียงใหม่มีเรื่องเล่าของเราครับแม้ว่าเป็นคนพากย์เสียงเอง แต่ก็ต้องชื่นชมทีมอาจารย์ที่ทำสคริปต์แล้วก็เตรียมทรัพยากรให้พวกเรานะครับ จากภาพเดี๋ยวให้ดูดีกว่า จากภาพแบบนี้ครับ ภาพขาวดำแบบนี้เราเอามาทำให้มีชีวิตแบบนี้ได้โอ้โหพร้อมกับเรื่องราวที่น่าสนใจของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ จะน่าสนใจยังไงอยากเชิญชวนทุกคนมาดูนะครับ กิจกรรมเริ่มแล้วตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ครับผม แวะมาดูกันนะ โดยเฉพาะลูกช้างครับ